สำหรับสายช่างหรือว่าพ่อบ้านสาย ดี ไอ วาย นะครับที่ต้องการหาอุปกรณ์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือนะครับติดบ้านไว้นะครับผมแนะนำกล่องเซตอุปกรณ์เครื่องมือช่างตัวนี้เลยนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกบล็อกนะครับประแจต่างๆนะครับมีมาครบทุกอย่างเลยนะครับตัวกล่องนะครับจะบรรจุทั้งหมดด้วยกันสามชั้นนะครับก็คือเป็นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สามนะครับแต่ละชั้นนะครับก็จะบรรจุสิ่งของไม่เหมือนกันนะครับไขควงบล็อกต่างๆมีให้หมดเลยนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็จะมีทั้งบล็อกเล็กบล็อกใหญ่มีให้หมดเลยนะครับประแจก็แก๊กมีมาครบหมดเลยนะครับ คีมล็อกต่างๆหกเหลี่ยมต่างๆนะครับอุปกรณ์ที่ต้องการในการใช้งานนะครับหรือว่าอุปกรณ์สำหรับสายช่างนี่มีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลับเมตรนะครับครีมนะครับคัตเตอร์นะครับมีมาหมดเลยสำหรับเรื่องของการ packing นะครับจะ packing ใส่กล่องมาอย่างนี้เลยนะครับตัวกล่องเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากนะครับ เวลาเปิดออกก็จะสามชั้นแบบนี้นะครับตัวกล่องมีขนาดใหญ่นะครับบรรจุของได้ทั้งหมดแปดสิบห้าชิ้นนะหากว่าเราไปซื้อเองนะครับหรือว่าซื้อแยกมาเนี่ยถ้าหากจะซื้อให้มันครบแปดสิบห้าชิ้นแบบนี้นะครับต้องใช้งบประมาณสูงพอสมควรนะครับแต่ตัวนี้มาครบเซตเนี่ยราคาแตะต้องได้นะครับ